ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MilkyWay ค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันในส่วนของการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมส์ 2023 รอบชิงที่ 3 ระหว่างอินโดนีเซียนะคะปะทะกับฟิลิปปินส์นะคะ วันนี้เราแข่งขันกันในเวลา 15 นาฬิกาค่ะ นักกีฬาลงสนามเรียบร้อยนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะคะ รวมถึงผู้ชมก็เข้าสนามกันอย่างล้นหลามทีเดียว สำหรับนักกีฬาในส่วนของฟิลิปปินส์นั้นก็วันนี้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาทีเดียว แอดเห็นรายชื่อแต่ละคนแล้วก็หวั่นใจแทนอินโดนีเซียเหลือเกินนะคะ ก็วันนี้นำทีมเช่นเคยนำโดยโค้ชจอชเดอบริโตแล้วก็ส่งรายชื่อนักกีฬาทั้งหมด 33 คน ในส่วนของสถิติของฟิลิปปินส์นั้นก็ชนะมา 2 แพ้มา 2 ก็ชนะทางแคนโบเดียมานะแล้วก็ชนะทางสิงคโปร์ในส่วนของที่แพ้ก็แพ้เวียดนามแล้วก็แพ้ไทย สำหรับนักกีฬาของอินโดนีเซีย โอ้วันนี้แอดดูแต่ละคนละสมศักดิ์ศรีของการช่วงชิงที่ 3 จริงๆนะคะสำหรับโค้ชก็เช่นเคยนะคะโค้ชเอ็มอาซิมซูเซโนแล้วก็นักกีฬาทั้งหมดส่งรายชื่อมาทั้งหมด 24 คน โอ้วันนี้ก็น่าจะสนุกนะคะที่เราจะดูนะคะในส่วนของสถิตินั้นอินโดนีเซียก็เช่นกันนะคะชนะมา 2 แล้วก็แพ้มา 2 แต่สถิติอาจจะดีกว่าหน่อยเนื่องจากแพ้เวียดนามอยู่ที่ 2-3 เซตกรรมการในสนามที่ตัดสิน 2 ท่านวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะก็จากประเทศไทยของเรานี่เองนะคะท่านกรรมการศศิประภาจากประเทศไทยและก็จะมีจากสิงคโปร์นะคะอีกหนึ่งท่าน เริ่มเกมมาก็ฟาดกันไม่ยั้งเลยนะคะทั้ง2ทีมไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดตอบโต้กันอย่างทันควันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมบล็อกนะคะ เกมรับรวมถึงเกมรุกทั้ง2ทีมทำได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สูสีกันมากๆแอดดูแล้วยังทายผลไม่ออกเลยนะคะว่าผลเนี่ยทีมไหนจะชนะนะคะ ก็มีการผลัดเปลี่ยนกันนะคะโค้ชทั้ง2ทีมก็โอ้ทำงานหนักนะคะวันนี้โอ้แอดก็ลุ้นไปด้วยเนาะ ช่างสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆเลยของทั้ง2ทีมนี้นะคะวอร์มก่อนที่เราจะไปดูทีมชาติไทยเราแข่งขันในเวลา 19:30 น.นะคะสำหรับในเซตแรกก็เป็นทางอินโดนีเซียนะคะที่ ชนะไปได้สกอร์ 25-20 คะแนนนะคะ
Megawati.
เริ่มต้นใหม่กับเซตที่2นะคะออกมาได้คู่ขี้สูสีอีกเช่นเคยเลยนะคะ อยู่ที่ 15-15 คะแนนโอ้โหแต่ละทีมนั้นเล่นเหนียวกันจริงๆนะคะต้องยอมรับเลยว่าทั้ง2ทีมนี้มีพัฒนาการนะคะในการเล่นวอลเลย์บอลที่เก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะโอ้ท่านผู้ชมในสนามก็ โอ้เชียร์กันอย่างอึกทึกครึกโครมนะคะ วันนี้สู้กันอย่างเต็มที่แน่นอน สำหรับเซตที่2นะคะฟิลิปปินส์ก็เฉือนเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ด้วยสกอร์ 25-22 คะแนนนะคะตอนนี้ก็เสมอกันอยู่ที่ 1-1 เซตค่ะ เซตที่3เริ่มมานะคะ โอ้โห เปิดขึ้นมาเหนียวมากนะคะ
Carlos Diana.
โอ้แอดเลย
Rikubiron.
แอดเห็นแล้วแอดเหงื่อแตกเลยนะคะแบบนี้ ไม่อยากจะคิดว่าผู้ชมในสนามจะตื่นเต้นกับการแข่งขันแมตช์นี้ขนาดไหนนะคะ
Rất chính xác.
แต่ละทีม
Rất chính xác.
ตอนนี้แอดก็เริ่มหายใจหายคอไม่ทั่วท้องแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้นแทนทั้งสองทีมมากๆเลยนะคะ สูสีกันมากๆ ทั้งสองทีมนี้คือคะแนนไม่ห่างกันเลยนะคะ
Hani.
ไม่มีช่วงที่คะแนน
Cuối cùng Indonesia đã có được chiến thắng.
ขาดและก็ในที่สุดนะคะ ใน ที่สุด
Chiến thắng 25-22 trong trận đấu
อินโดนีเซีย ก็เฉือนชนะนะคะ ทางฟิลิปปินส์ไปได้ในเซตที่3ด้วยสกอร์ 25-22 คะแนนนะคะ ทำให้ตอนนี้อินโดนีเซียนำฟิลิปปินส์อยู่ที่ 2-1 เซตค่ะ เริ่มต้นเซตที่3มาก็เช่นเคยนะคะ คู่ขี้สูสีกันเหมือนเดิมเลยนะคะ คะแนนเบียดเบียดกัน ไม่สามารถที่จะทิ้งคะแนนห่างกันได้นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่า อินโดนีเซียนะคะจะสามารถเก็บเซตนี้ไปได้หรือเปล่า จะสามารถชิงที่3สำหรับวอลเลย์บอลครั้งนี้ได้หรือเปล่านะคะ
Rất căng.
ดูการเล่นฮะ โอ้โห ดูการรุกของแต่ละทีมนะคะ
Còn cơ hội cho Philippines.
เกมรุกกับเกมรับวันนี้ทั้งสองทีม
Julia, Katrina,
ไม่แพ้ กันเลยนะคะ
quá nhẹ.
ผัดกันรุกผัดกันรับ
Olia. Một điểm số đáng giá.
โอ้โห น่าเสียดายนะคะ ก็โอ้ยังเห็นรอยยิ้มของนักกีฬาทั้งสองทีมอยู่นะคะ ตอนนี้โอ้คู่ขี้สูสีเหลือเกินค่ะ
Trong sân, điểm cho Philippines.
โอ้เสิร์ฟเอสค่ะท่านผู้ชม
Pha bóng tốt đến từ Cherry.
ดีใจสุดๆเลยนะคะสำหรับนักกีฬาของฟิลิปปินส์ ทั้งสองทีมสำหรับเซตนี้ก็คู่ขี้สูสีเหลือเกินนะคะ 17-19 คะแนนนะคะในเซตที่ 4 เป็นทางฟิลิปปินส์เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ
Số 4, Gumabao.
อินโดนีเซียรับ เซตบอลสวยฟาดลงไปเน้นๆ
Người tấn công bên tốt.
โอ้โห เล่นแบบนี้แอดไม่เล่นด้วยนะคะ <laughs> พี่ๆนะคะ เชียร์ฝั่งไหนนะคะ คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ
Xin lưu ý với quý vị và các bạn chú ý đón xem trên kênh On Sport cộng ngay sau trận tranh huy chương đồng này
นี่ขนาด แอดฟังภาษา ที่เขาพากย์ไม่รู้ เรื่องนะคะ
sẽ là trận
แอดยังรู้สึกสนุกเลยนะคะ
tranh huy chương vàng giữa bóng chuyền nữ Việt Nam và đội tuyển bóng chuyền nữ Thái Lan.
ตอนนี้ ดูคอมเมนต์นะ คะ มีคน ไทยเข้าไปดูค่อนข้างที่จะเยอะเลย
Là chạm trán thứ 11 trong
เป็นพี่ๆเองใช่ไหม
12 kỳ SEA Games gần đây ở chung kết của hai nền bóng chuyền.
โอ้โห บุกนะคะ เอาไม่ตายไม่ตายฟาดอีกที
Bóng chưa chạm sàn. Rồi. Putri.
เอาอีกที นะคะเหนียวสุดๆนะคะตอนนี้
Bám chắn thành công. Thêm một pha phòng ngự hay nữa. Carlos Diana.
เอาค่ะ เซตข้ามมา
Agustin.
โอ้โห
Nỗ lực tuyệt vời của các vận động viên Philippines.
แอดไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่ ตายนะคะยัง
Tiếp tục cứu bóng thành công.
ลองทันอยู่
Gumabao.
เซตข้ามมาตั้งสวยฟาดอีกทีโอ
Hani cuối cùng thì đã có điểm cho Indonesia.
้ ยังเป็นทางอินโดนีเซียนะคะที่คมกว่าปิดในลูกสุดท้ายไปได้นะคะ เรามาดูแต้มสำคัญของแมตช์นี้นะคะ เป็น match point ของทางอินโดนีเซีย1 match point นะคะ ฟิลิปปินส์เสิร์ฟข้ามมาค่ะ ตั้ง ฟาดลงไปนะคะลงในแดนของฟิลิปปินส์นะคะ เป็นฝ่ายทางอินโดนีเซียนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ 25-23 คะแนนนะคะ 3-1 เซตนะคะ โอ้โห แอดนี่ <laughs> ลุ้นตัวโก่งเลยนะคะ อันนี้ขนาดไม่ใช่ทีมชาติไทยของเรานะคะเนี่ยโค้ชนะคะ ดีใจมากนะคะ ก็เป็นทางอินโดนีเซียนะคะที่ได้เหรียญทองแดงนะคะวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 นะคะ โดยการเอาชนะฟิลิปปินส์ไปด้วย สกอร์นะคะ 25-20 22-25 25-22 แล้วก็ 25-23 นะคะ 3-1 เซต แอดก็ดีใจกับทีมที่ชนะนะครับ สำหรับเราคนไทยนะคะ เราก็ยังไม่หมดภารกิจนะคะในค่ำคืนนี้ เนื่องจากว่าเราจะต้องไปนะคะชิงเหรียญทองนะคะกับทางเวียดนามนะคะวอลเลย์บอลหญิงของเราก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ เอาใจช่วยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะคะ เพื่อที่จะป้องกันแชมป์ซีเกมนะคะขอให้เราได้เป็นแชมป์ต่อไป รวมถึงช่วงนี้ก็มีฤดูกาลของการแข่งขันวอลเลย์บอลทาง VNL ที่ทาง เมืองไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพก็ร่วมชมร่วมเชียร์ค่ะ วันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าแอดก็จะไปดูวอลเลย์บอลเหมือนกันนะคะ แล้วเราค่อยมาคุยกันใหม่เนาะตอนที่ทีมไทยของเราแข่งจบค่ะ